ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SPIN ZONE วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับยานเกราะล้อยางสายพานใหม่จากประเทศตุรกีที่ได้รับความสนใจอย่างมากในหลายประเทศทั่วโลก นั่นคือ FNSS Kaplan APC หรือที่เรียกกันว่า Kaplan Armored Personnel Carrier รถสายพานหุ้มเกราะลำเลียงพลที่มีดีไซน์ล้ำยุคและประสิทธิภาพที่ไม่ธรรมดา Kaplan ถูกพัฒนาโดยบริษัท FNSS Savunma Sistemleri ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตยุทโธปกรณ์หลักของตุรกี โดยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์กองทัพสมัยใหม่ ทั้งในเรื่องความคล่องตัวการป้องกันและความสามารถในการทำภารกิจหลากหลายรูปแบบ เริ่มจากภายนอกของ Kaplan APC ตัวรถมีรูปร่างกระทัดรัดแต่แข็งแรง ด้วยลักษณะเป็นรถสายพานทำให้สามารถลุยได้ในภูมิประเทศที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโคลน หิมะหรือพื้นที่ขรุขระตัวรถมีน้ำหนักประมาณ สิบห้า ตันความยาวราว หกจุดสอง เมตร กว้างประมาณ สาม เมตร และสูงราว สองจุดหก เมตร มีการติดตั้งเกราะป้องกันรอบตัวระดับ STANAG สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า Level สี่ ซึ่งสามารถต้านกระสุนปืนกลหนักและแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดได้ มาพร้อมกับระบบป้องกันเชิงรุกและระบบตรวจจับภัยคุกคามทันสมัย ด้านบนติดตั้งป้อมปืนควบคุมระยะไกล ที่สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท เช่นปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร หรือ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร รวมถึงเครื่องยิงลูกระเบิดอัตโนมัติ ภายในของ Kaplan APC ได้รับการออกแบบมาอย่างทันสมัย เน้นความสะดวกสบายและความปลอดภัยของลูกเรือ โดยสามารถบรรทุกพลประจำการได้ แปด นายรวมถึงพลขับและผู้บังคับการอีก สอง นายเบาะนั่งมีระบบลดแรงกระแทกมีช่องยิงปืนจากภายในพร้อมระบบปรับอากาศและกรองอากาศเพื่อป้องกันอาวุธเคมีหรือชีวภาพ ด้านสมรรถนะ Kaplan ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงที่ให้พลังงานกว่า สี่ร้อย แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการใกล้ถึง หกร้อย กิโลเมตร สามารถลุยน้ำลึกได้โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริม นอกจากนี้ Kaplan ยังสามารถติดตั้งระบบควบคุมการรบแบบดิจิทัล ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการกลาง และสามารถทำภารกิจลาดตระเวนหรือสนับสนุนทางยุทธวิธีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในบทสรุป Kaplan APC ถือเป็นรถสายพานลำเลียงพลที่ตอบโจทย์การรบยุคใหม่ได้อย่างลงตัว ทั้งในเรื่องของความปลอดภัยความคล่องตัวและความยืดหยุ่นในการใช้งานด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการออกแบบเพื่อการรบจริง ทำให้หลายประเทศเริ่มให้ความสนใจและเลือกใช้ Kaplan เป็นหนึ่งในยานเกราะหลักของกองทัพ ถ้าชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SPIN ZONE แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า